ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รั้วของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ พร้อมเปิดโอกาสในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาอย่างหลากหลาย ภายใต้ความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์การสอน รวมทั้งทรัพยากรที่สนับสนุนการศึกษาที่ทันสมัยอย่างครบครัน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ สามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิต มาทำความรู้จักวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตราประจำสถาบัน ธงสีประจำสถาบัน เขียว ขาว เหลือง ปรัชญาสถานศึกษา งานเด่น เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย ผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้านการเกษตรและเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน อัตลักษณ์ ทักษะเด่น เน้นบริการงานสังคม เอกลักษณ์ แหล่งบริการวิชาชีพ บริหารงานโดย นางประนอม อาจหาญ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายแดนทวี มณจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และฝ่ายบริหารทรัพยากร นางระพีพันธ์ เลาหะบรรจง ครู ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายธนรัตน์ ธนทรัพย์ทอง ครู ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ต่อไปเป็นการแนะนำคณะครูแต่ละแผนกวิชา ได้แก่ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ แผนกวิชาพืชศาสตร์ แผนกวิชาสัตวศาสตร์ แผนกวิชาประมง แผนกวิชาช่างเกษตร แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร และแผนกวิชาบริหารธุรกิจ การให้บริการทุกประเภท นักศึกษาจะต้องปฏิบัติดังนี้ 1. นักศึกษาปัจจุบันจะต้องแต่งเครื่องแบบนักศึกษา พร้อมทั้งแสดงบัตรนักศึกษา 2. การยื่นคำร้อง นักศึกษาติดต่อขอรับแบบฟอร์มคำร้องได้ที่งานทะเบียนภายในวันเวลาราชการ 3. ติดตามผลการยื่นคำร้องภายใน 3 วัน หลังจากวันที่ได้ยื่นคำร้องไว้ ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา และการประเมินผล งานทะเบียน การให้บริการ งานทะเบียนเป็นงานบริการนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำ เก็บรักษา ออกหลักฐาน การสำเร็จการศึกษา การออกใบรับรอง ขั้นตอนการลงทะเบียน 1. นักศึกษารับใบลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนจากอาจารย์ที่ปรึกษา 2. นำใบลงทะเบียนไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่การเงินเพื่อชำระเงินค่าลงทะเบียน พร้อมรับใบเสร็จรับเงินไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ทะเบียน เพื่อเป็นหลักฐานในการลงทะเบียน โดยงานทะเบียนจะเก็บใบลงทะเบียนไว้เป็นหลักฐาน1ฉบับ งานวัดผลและประเมินผล มีหน้าที่ในการประเมินผลการเรียนของผู้เรียนดังต่อไปนี้ 1. วิธีการประเมินผลการเรียน ความหมายผลการเรียนเพิ่มเติม ขอรอ หมายถึง ขาดเรียน นักเรียนนักศึกษาไม่มีสิทธิ์เข้ารับการวัดผลปลายภาคเรียน เนื่องจากมีเวลาเรียนต่ำกว่า80%โดยสถานศึกษาพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุผลสมควร ขส หมายถึง ขาดการวัดผลปลายภาคเรียน โดยสถานศึกษาพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุผลสมควร ท หมายถึง ทุจริตในการสอบ มผ หมายถึง ไม่เข้าร่วมกิจกรรม หรือผลการประเมินไม่ผ่าน มส หมายถึง นักเรียนนักศึกษาส่งงานไม่ครบตามรายวิชาที่ได้กำหนด 2. การแก้ผลการเรียน 1. การแก้ผลการเรียน หากผู้เรียนมีผลการเรียนเป็นศูนย์ หากผู้เรียนมีผลการเรียนเป็นศูนย์ ให้ผู้เรียนมาติดต่อรับแบบคำร้องที่ฝ่ายวัดผลห้องวิชาการ แล้วไปติดต่อครูประจำวิชาเพื่อขอแก้ศูนย์ ให้ผู้เรียนติดต่อครูประจำวิชาเพื่อสอบแก้ตัว หากผู้เรียนสอบผ่านจะมีผลการเรียนเป็น1 กรณีที่ผู้เรียนไม่มาติดต่อขอสอบแก้ตัว ภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้ครูประจำวิชาคงเกรดศูนย์ไว้ในใบแจ้งผลการสอบแก้ตัว และให้ผู้เรียนดำเนินการขอลงทะเบียนเรียนใหม่ในภาคเรียนถัดไปเท่านั้น การเข้าร่วมกิจกรรม 1. นักศึกษาต้องเข้าร่วมกิจกรรมของวิทยาลัยตามที่วิทยาลัยกำหนด 2. หากนักศึกษามีความจำเป็นไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตามที่วิทยาลัยกำหนดได้ ให้ยื่นใบลาเป็นลายลักษณ์อักษรตามแบบฟอร์ม 3. นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมไม่ครบ80%จะไม่ผ่านรายวิชากิจกรรมเสริมหลักสูตร 4. นักศึกษาที่ร่วมกิจกรรมไม่ครบตามที่กำหนด ให้แก้กิจกรรมโดยการบำเพ็ญประโยชน์ภายในวิทยาลัย ตามที่คณะกรรมการงานกิจกรรมกำหนด การให้บริการและข้อตกลงอื่นๆ การให้บริการต่างๆ ได้แก่ 1. บ้านพักสำหรับนักศึกษา วิทยาลัยจัดบ้านพักนักศึกษาสำหรับบริการนักศึกษา จัดเป็นบ้านพักนักศึกษาชาย และบ้านพักนักศึกษาหญิง มีครูพี่เลี้ยงที่คอยดูแลความเรียบร้อย และตรวจเยี่ยมนักศึกษาเป็นประจำทุกวัน 2. การกู้ยืมเงินจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ นักศึกษาที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ มีสิทธิกู้ยืมเพื่อการศึกษา 3. ทุนการศึกษา วิทยาลัยได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิต่างๆ หน่วยงานของรัฐ และเอกชน 4. การประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล วิทยาลัยจัดบริการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคน เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุตลอด 24 ชั่วโมง ระหว่างการเดินทาง การเรียน การจัดทำกิจกรรมต่างๆ ของนักศึกษา 5. โรงอาหาร จัดให้มีร้านค้าจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม ขนม ผลไม้ ตามฤดูกาลในโรงอาหารในราคาประหยัด สะอาด ถูกหลักอนามัย มีอาหารจำหน่ายทุกวันในช่วงเปิดภาคเรียน 6. การกีฬา ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้นักศึกษาได้ออกกำลังกายเพื่อพลานามัย การจัดกิจกรรมกีฬา และจัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ทั้งในระดับจังหวัดและสถาบัน การให้บริการยืมอุปกรณ์กีฬา 7. โควต้าการศึกษาต่อ วิทยาลัยได้รับจัดสรรโควต้าการศึกษาต่อ จากสถาบันการศึกษาต่างๆ มากมาย ทั้งระดับปวส และระดับปริญญาตรี 8. ค่าอาหาร ฟรีสำหรับนักเรียนในโครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิต